Today everyone, welcome to my channel Two Person again.
Two person. Yeah, today we'll make we will make a reaction. Got seven Fly Dance Practice Fly High version and Got seven Fly Dance Practice Fly Low version. Two video. Okay, let's start. And สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำอีกแล้ว เป็นคลิป Oh my god เป็นคลิป ก็เจ็ดนะคะ
สองคลิปกันเลย
ซ้อมเต้นสองคลิปกันเลยนะคะ ก่อนแรกก็จะเป็น Fly High Version กดเข้าไปค่ะเพื่อน
Let มานะคะ
เจ บี นะคะ เจ บี ขึ้นมาแล้วนะคะ Oh my god
แฟน
นี่นางทำงี้ Baby ซ่าอ้าวแจ็คสัน
อีแจ็ค
เอ้ยดูดูพี่วัง แฟนเขาอะ กูสนใจแต่ไม่ได้สนใจแจ็คเลย
ตะเกียบจะมานะคะ
No แบมหนูสวยขึ้นนะลูกแต่หนู
ปากแดงหน้าขาวนะจ๊ะ
ไม่ได้ต่างอะไรจากมึงหรอกค่ะ No
อุ้ยหล่อ เจ บีหล่อ
เจบีอยู่นี่เจบีอยู่นี่
เอาล่ะ เจ อาร์ เจ อาร์ เจ อาร์
จูเนียร์เจอาร์ที่ไหน
กระจูเนียร์ปะ
ไม่เขาไม่เรียก เจ อาร์
Oh my god sorry นะคะ
แฟตตกนี่ถึงกับดำกันเลยอุ้ยมึง
โอ้ย
ตัวมึงแบบ ว้า
เน็กอะไรน่ะ
แฟน เอ้า Oh my god
หวีผมบ้างนะ
ตอนดาวิโด
น้องยุบ
สนุกมากลูก นั่น
หัวเหตุเถอะ
ทรงผมผ้าม่านฉันจะไม่ลืมมัน
ขำตัวเองมั้ย
มึง จ่ายแล้วเว้ย สติหลุดเบาๆ อย่ามาทำผมเซอร์แถวนี้พี่มา
ไอ้ก็เรียบจังเลย
โอ้ยเหนื่อย
เขาแย่งกล้อง
เหงื่อมาเต็มมากอ่ะ เยอะ นั่นนะ รู้แล้วค่ะว่าเพราะ มึงขำอะไรของมึง อันนี้มันขับไปดูอะไรกันตรงนี้
ตาย เจวพี
มาต่อกันที่ หนุ่มใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวเต้นกัน เสื้อเชิ้ตสีขาวมึงเสื้อเชิ้ตสีขาว เหมือนแบบ stop it อะเออมึงมึงมึงมาแล้ว
นักศึกษาเหรอ
มา พี่บอกขาแกยาวหรือกางเกงมันสั้นวะ
กางเกงเล็ก
แกล้อเหรอจูเนียร์ โอ้ น้องแบมขาตระเกรียบ รู้สึกว่าเสื้อจะใหญ่ไปนะเนี่ยจริงๆ นั่นน่ะ อุ๊บ ฮากูวิซอ นี่เขาเลยกันนะคะทุกคน
อุ้ยแต่ท่อนทุกมันลอยจริงๆนะเว้ย
เออ แบม
แฟนมาแล้ว
แกต้องการอะไรกับฉัน
ฉันเกลียดขานาง
นะดูดูดูทำค่ะ นะ ก็สวยเย้ หนีนะโอ้ my god ดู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 
สั่นไหวเป็นคลื่น
เจอในวิดีโอ
ไม่ค่อยมีท่าเซ็กซี่เลยอ่ะ
โอ้โอ้ โอ้ดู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 
นางเลื้อย
โอ้โหแบมเต้นจนเสื้อหลุดเลยลูก
อะไรนะ
มึงเห็นป้าเมื่อกี้ท้องแบมออก ดูนะมึงไม่เห็นอ่ะ
ไปฉันอยากกอ
อย่าเพ้อเดี๋ยวให้ก่อน Just wanna be with you. I just wanna be, I wanna be.
ตอนแรกนึกว่าจูเนียร์ใส่เนคไทเหอะ
ไหนเออโคตรเหมือนเลย
นะ
เออเอาอ้า ดูสิ ดูจากสมันต้องการอะไรกับฉัน
ดูเขาอยู่ด้วยกัน
เออฉันจะไปจิ้นนะคะว่าไปปิดการ จบค่ะจบ
น่าดูแฟนดูแฟนกัน
โอ้ยหล่อ
ฉันชอบท่าเดินนาง จบไปแล้วสำคลิป รวดเลย
ใช่ค่ะมาเจอกันใน YouTube
รู้สึกปลาบปลื้มมากนะคะแฟนเต้นดีมาก
แบบ พุ่งออกพุ่งออก
ยิ่งตอนยิ่งตอนจะจบ
เข้าใจปะ
แล้วเมื่อกี้ก็แบบ <laughs> กระโดดแรงมาก
ที่ขำไม่ใจอะไรเลย
ไม่รู้ว่าหักหรือเปล่า
มึง
ลำลาก่อนลำลาก่อน
มันบุบปะ
อืมอันนี้นะคะ ก็เราจะไปแล้วฝากกด subscribe ติดตามเราด้วยแล้วก็
ขำกันสุดฤทธิ์เลย
มีช่องทางการติดต่อของพวกเราสองคนแล้วก็เพจนะคะกับ ไอ จีแล้วก็ Twitter เพจ
เห็ดอะไร ไอ
Fanpage
เพจ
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 Fanpage
เห็ดด้วยนะ
Fanpage ฉันบอกเพจ
โอเค today we'll say goodbye Bye
อย่าไร้สาระเยอะ
bye มึงนั่นแหละ
ไปละ
<laughs> ก็กด subscribe please subscribe in my channel
เราบอกไปแล้ว
โอ้ยมันคนละคลิปกัน กดแชร์กดไลค์นะคะ ก็แบบแชร์ไปให้เพื่อนใน Facebook ดูแบบติ่งด้วยกันแล้วก็แบบติ่งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย กดหยุดได้แล้วค่ะเพื่อน
Thank you for watching. Bye.
น่ากลัวมากอะกระโดดได้น่ากลัวมาก